สำหรับบริการ Connect Car นะครับเราให้ความสำคัญกับการแจ้งเตือน เพื่อประสานงานช่วยเหลือลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมง Connect You เองก็จะเป็นบริการแจ้งสิทธิพิเศษที่คัดสรรมาสำหรับลูกค้า TOYOTA โดยเฉพาะ เปรียบเสมือนเป็นผู้ช่วยส่วนตัว ที่คอยช่วยเตือนให้ใช้รถได้อย่างสบายใจ รับรองว่าไม่พลาดการแจ้งเตือนและทุกๆกิจกรรมที่ดีๆ ที่เราให้กับ TOYOTA
สวัสดีค่ะพี่โอ วันนี้นะคะแพลอยากให้พี่โอเนี่ยเล่าถึงบริการใหม่ในแอป T-Connect ให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ บริการ Connect Car และก็ Connect You ครับ เป็น 2 บริการใหม่ที่เราพัฒนามาจากการแจ้งเตือนในกล่องข้อความเดิมนะครับของแอป
ค่ะ
T-Connect ที่เมื่อก่อนเนี่ยเราจะรวมทุกอย่างไว้ในกล่องเดียวกัน ด้วยข้อความที่เยอะเนี่ยฮะทำให้ลูกค้าอาจจะพลาดข่าวสารหรือว่าสิทธิพิเศษที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
จากเหตุนี้เราจึงแยกออกมาเป็น 2 บริการใหม่เป็น Connect Car กับ Connect You Connect Car ก็จะเป็นการแจ้งเตือนเกี่ยวกับรถโดยเฉพาะนะครับ Connect You ก็จะเป็นการแจ้งสิทธิพิเศษเฉพาะรายบุคคล
ค่ะพี่โอคะแล้วอย่างนี้จุดเด่นของ Connect Car แล้วก็ Connect You เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
ครับสำหรับบริการ Connect Car นะครับเราให้ความสำคัญกับการแจ้งเตือน ด้านความปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีของ Connected เพื่อประสานงานช่วยเหลือลูกค้าตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมงนะครับเช่นการแจ้งเตือนเมื่อตำแหน่งรถเนี่ยออกจากขอบเขตที่กำหนด
ค่ะ
หรือถูกสตาร์ทโดยผู้อื่นนะครับรวมทั้งการแจ้งเตือนด้านการดูแลรักษารถ เมื่อถึงเวลาเข้าเช็คระยะนะครับหรือว่ารวมถึงการแจ้งเตือนต่อประกัน
ค่ะ
นะครับหรือว่าภาษีประจำปีพรบต่างๆนะครับก็เปรียบเสมือนเป็นผู้ช่วยส่วนตัวที่คอยช่วยเตือนให้ใช้รถได้อย่างสบายใจ สำหรับ Connect You เองก็จะเป็นบริการแจ้งสิทธิพิเศษที่คัดสรรมาสำหรับลูกค้า TOYOTA โดยเฉพาะนะครับเช่นการรับบัตรกำนัลในเดือนเกิดนะครับการร่วมสนุกในกิจกรรมวันพิเศษต่างๆเช่นวันพ่อวันปีใหม่วันสงกรานต์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีบทความดีๆสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์เช่นเทคนิคการดูแลรักษารถยนต์ซึ่งลูกค้าสามารถร่วมกิจกรรมใน Connect You ได้ตลอดทั้งปีเลยครับ
ค่ะ
เพียงแค่เพิ่มข้อมูลรถยนต์เนี่ยนะครับเชื่อมต่อกับ Ally X เพื่อสะสมคะแนน The One ในแอป T-Connect นะครับก็สามารถรับสิทธิพิเศษอื่นๆได้มากมายนะครับ
โอ้โหบริการนี้คือแบบเหมาะกับลูกค้าในยุคปัจจุบันมากๆเลยค่ะเพราะเราทุกคนเนี่ยก็ต่างวุ่นกับการทำงานนะคะแล้วก็การที่เรามี Connect Car แล้วก็ Connect You แจ้งเตือนแบบนี้ก็จะได้ไม่ลืมแน่ๆค่ะพี่โอ
ใช่เลยครับเราคิดบริการนี้ขึ้นมาเพื่อดูแลทั้งตัวลูกค้าและรถของลูกค้าเลยครับใช้วิธีนี้ผมคิดว่าดีกว่าแบบเดิมแน่นอนที่สมัยก่อนเราต้องคอยโทรหาลูกค้าป้องกันการรบกวนเวลาของลูกค้าแล้วที่สำคัญเนี่ยเราต้องการรักษาข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าซึ่งตามกฎหมาย
ค่ะ
PDPA
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเราป้องกันลูกค้าเนี่ยที่จะต้องมาเจอกับพวกมิจฉาชีพเพราะนั้นวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็แจ้งเตือนไปที่แอปพลิเคชันเนี่ยนะครับก็ทำให้ลูกค้าเลือก
ค่ะ
บริการที่ตัวเองชอบได้นะครับอย่าลืมโหลดแล้วก็ลงทะเบียนแอป T-Connect ติดมือถือไว้นะครับรับรองว่าไม่พลาดการแจ้งเตือนและทุกๆกิจกรรมที่ดีๆที่เราให้กับ TOYOTA นะครับ
ค่ะ